สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี มาสู่รายการมาตอบครับ เป็นรายการคู่แฝดกับรายการเชิญถามครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วครับ หัวข้อนี้ผมทิ้งเอาไว้ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็คือให้คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าบำนาญของตัวเองนั้นจะออกมาเป็นเท่าไหร่ ให้ข้อมูลมาแล้วผมจะมาตอบคำถาม โดยคิดให้ดูเลยนะครับว่าจะคิดออกมาอย่างไร เพื่อให้คนอื่นที่จะเอาไปคิดของตัวเอง ดูเป็นแนวทางนะครับว่าควรจะเอาอะไรไปบวกกับอะไรอะไรไปคูณอะไรหารอะไรนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะรู้แต่ถามเข้ามา ผมก็ไม่ยอมตอบนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ยอมตอบผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าท่านให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ไม่ครบถ้วน บางครั้งก็ให้ข้อมูลมาเยอะเกินไป เยอะแต่ไม่ใช่ข้อมูลที่จะเอามาคำนวณบำนาญได้ นี่คือปัญหาที่เจอมาตลอดนะครับ และท่านก็ชอบบ่นกันนะครับว่าถามไปแล้วก็เงียบไม่มีการตอบ จะให้ตอบยังไงล่ะครับ ในเมื่อท่านให้ข้อมูลมาตอบไม่ได้จริงๆนะครับ บางทีผมก็ต้องไปถามเพื่อขอข้อมูลมาอีกให้มาอีกก็ไม่ครบนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำคลิปนี้ออกมาทำแพลตฟอร์มให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าท่านให้ทำในกรอบนี้ให้เริ่มต้นคำถามแบบนี้เลยนะครับ ภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงวันสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนครั้งสุดท้ายส่งเงินสมทบทั้งหมด กี่เดือนนะครับ บอกมาเลยครับ ไม่ต้องมาสาธยายนะครับว่าเป็นมาตรา สามสิบเก้า กี่เดือนมาตรา สามสิบสาม ออกงานมา ห้า ปีอีก สาม ปีจะเกษียณไม่ต้องมาบอกครับ ให้ท่านรวบยอดมาเลยตั้งแต่วันที่ท่านเริ่มทำงานตั้งแต่ภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ จนไปถึงวันสุดท้ายที่ท่านเลิกเป็นผู้ประกันตนไม่เป็นผู้ประกันตนอีกแล้ว ถ้าท่านยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ท่านก็บวกในอนาคต เข้ามาเลยนะครับ อีก ห้า ปีจะเกษียณ ท่านก็บวก ห้า ปีนั้นเข้ามาเลย ไม่ต้องมาบอกผมว่าอีก ห้า ปีอีก สาม ปีจะเกษียณจะได้เท่าไหร่นะครับ บวกมาและใส่มาในนี้เลย แล้วก็จำนวน ฐานค่าจ้างจำนวนเดือนเนี่ยนะครับ ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมีฐานค่าจ้างเท่าไหร่บ้าง ถ้ามีฐานเดียวตลอดก็ใส่ฐานเดียวแล้วก็บอกมาว่า หกสิบ เดือนก็จบครับ ถ้ามีหลายฐานก็บอกมาครับ แต่ละฐานมีกี่เดือนบ้าง รวมกันแล้วตรงนี้ต้องได้ หกสิบ นะครับ ก็มีบางท่านครับ ทำนอกกติกา ไปเอาตัวเลขทั้งหมดครับ มาแจกแจงในนี้ มันก็เกิน หกสิบ ก็คิดไม่ได้ครับ ดังนั้นครับ ร้อยละแปดสิบ ที่กรอกแบบฟอร์มนี้ก็ยังทำผิดอยู่เหมือนเดิมครับ ปัญหาเดิมๆ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ แต่ก็ยังมีท่านที่ทำตรงประเด็นเข้ามาอยู่สองท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้โชคดีครับที่ จะได้ดูวิธีการคำนวณของท่านเองนะครับ นี่ครับคำถาม ที่ท่านถามมาตรงตามแบบฟอร์มที่ผมให้ไปเลยครับ ท่านแรกบอกว่าภายหลังปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงวันสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนครั้งสุดท้าย ส่งเงินสมทบทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม เดือน รวมกับมาตรา สามสิบเก้า แล้วถ้ามีนะครับ จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าผมใส่เป็นตัวแดงเอาไว้นะครับ นี่ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมีฐานค่าจ้างดังนี้ ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทจำนวน หกสิบ เดือน นี่ถูกต้องครับ รวมทุกข้อแล้วมีข้อเดียว หกสิบ เดือนนี่ถูกเลย แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงวันสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนครั้งสุดท้าย ส่งเงินสมทบทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เดือน ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย มีฐานค่าจ้างดังนี้ ก็คืออันหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน จำนวน ห้าสิบเจ็ด เดือนนะครับ ก็เหลืออีก สาม เดือนก็จะครบ หกสิบ นะครับ แล้วก็มีข้อสอง ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท จำนวน สาม เดือน รวมแล้ว หกสิบ เดือนนะครับ ดังนั้นเป็น สอง ท่านที่ทำตามกติกาถูกต้องและง่ายต่อการคำนวณครับ สำหรับท่านอื่นที่ไม่ได้ให้ข้อมูลตามนี้ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าข้อมูลของท่านที่ให้มา มันไม่สามารถใช้คำนวณบำนาญได้นะครับ มันต้องไปสอบทวนกัน ต้องไปถามกันอีกว่า มันมีตัวเลขอะไรซ่อนอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะแก้ตัวเดี๋ยวอาจจะมีรอบต่อไปนะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือตัวอย่างที่ดีที่ถูกต้องครับ ผมคำนวณของท่านแรกก่อนนะครับ มาครับ ท่านนี้นะครับส่งเงินสมทบทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม เดือนนะครับ รวมกับมาตรา สามสิบเก้า แล้วนะครับ ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม เดือน อันดับแรกที่เราต้องหานะครับ คือเราจะต้องหาว่าคนคนนี้ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาแล้วทั้งหมดกี่เดือน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้ว่าเขาจะได้บำนาญกี่เปอร์เซ็นต์จากฐานค่าจ้างนะครับ วิธีการก็ง่ายดายนะครับ ผมขอใช้เครื่องคิดเลขครับ ก็เอา สองร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เท่ากับว่าท่านนี้ ก็จะมีการส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม เดือนครับ นี่ครับ แล้ว หนึ่งร้อยสิบสาม เดือนนี้มันมีความหมายอย่างไรครับ ตามกฎหมายเขาบอกว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนทุกๆ สิบสอง เดือน จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม หนึ่งจุดห้า นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรู้นะครับว่า เขาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมา สิบสอง เดือนเนี่ยทั้งหมดกี่รอบแล้วนะครับ เราก็หาร สิบสอง ไป ก็ออกมาเป็น เก้าจุดสี่ กว่าๆนะครับ ตัดเศษทิ้งนะครับ ตัดเศษทิ้งให้เหลือแต่ เก้า ก็เท่ากับว่าเขาเกินมาทั้งหมด เก้า รอบ หรือจะบอกว่า เก้า ปีก็ได้นะครับ เก้า ปีเนี่ยนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ของเขาโตมาปีละ หนึ่งจุดห้า เราก็เอา เก้า เนี่ยไปคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของเขาโตมาทั้งหมด สิบสามจุดห้า ครับ สิบสามจุดห้า ไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่มีเบื้องต้น เปอร์เซ็นต์เบื้องต้นเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีเขาจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาที่เกินมาเนี่ยไปบวก นะครับ บวก ก็จะออกมาเป็น สามสิบสาม จุดห้า นะครับ ดังนั้นท่านนี้นะครับ จะได้บำนาญ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และท่านบอกว่าฐานค่าจ้างของท่านในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็น สี่พันแปดร้อย ทั้ง หกสิบ เดือนเลย ดังนั้นคิดง่ายมากครับ สี่พันแปดร้อย ทั้ง หกสิบ เดือนก็เท่ากับว่ามีฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็เข้าใจว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายของท่านเนี่ยเป็นมาตรา สามสิบเก้า ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นครับท่านจะได้บำนาญเท่ากับอ่าขอเครื่องคิดเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าผมลืมไปตัวหนึ่ง อ่า สามสิบสามจุดห้า นี่คือ สามสิบสามจุดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่พันแปดร้อย คูณ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สี่พันแปดร้อย ขึ้นก่อน กดเครื่องหมายคูณนะครับ ในนี้มันจะเป็นดอกจันนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ สามสิบสามจุดห้า แต่ไม่กดเท่ากับนะครับ ให้กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลขที่จะเป็นบำนาญต่อเดือนของท่านแล้วนะครับ หนึ่งหกศูนย์แปด นะครับ ผมเขียนไว้ให้นะครับ หนึ่งหกศูนย์แปด นะครับ นี่คือ บำนาญที่ท่านจะได้รับครับ ท่านแรกเนี่ยง่าย เพราะว่ามีฐานอยู่ฐานเดียวใน หกสิบ เดือนสุดท้ายเลย มาดูท่านที่สองครับ ภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มานะครับ ท่านส่งทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เดือน ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องหาว่าเขาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทั้งหมดกี่เดือนนะครับ ก็ สองห้าหก ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหก นี่เป็นกี่รอบก็หาร สิบสอง ไปนะครับ หาร สิบสอง ก็เท่ากับว่า หก กว่าๆนะครับ ก็ตัดเศษทิ้งนะครับ ก็เท่ากับว่า เกินมาทั้งหมด หก รอบหรือว่า หก ปีนะครับ โตปีละ หนึ่งจุดห้า นะครับ หก ปีนี่ก็เอา หก ไปคูณด้วย หนึ่งจุดห้า มาท่านที่สองนี่ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าบอกรายละเอียดไปในท่านแรกแล้วนะครับ เท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์ของท่านโตมา เก้า นะครับ ไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นที่มีอยู่เดิม ยี่สิบ ก็เป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาเลขมาบวกข้างหน้า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้มันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าท่านมีฐานค่าจ้าง สอง ฐานนะครับ เราก็ต้องหาค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ท่านบอกว่าท่านมี หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เดือนนะครับ ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย มาคูณ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆคูณไปนะครับ คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องคิดให้ดู คูณด้วย ห้าสิบเจ็ด เดือนนะครับ แปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ใส่ จุลภาคตรงนี้นะครับ บางคนเรียกลูกน้ำ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาอันที่สองนะครับ สี่พันแปดร้อย อยู่แค่สามเดือนเองนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละครับ สี่พันแปดร้อย คูณสามนะครับ ออกมาเป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ จากนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องจับเลขสองตัวนี้ มาบวกกันครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็บวก แปดห้าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปนะครับ ก็จะออกมาเป็น แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่เสียเวลาไปเขียนนะครับ ผมจะบอกขั้นตอนต่อไปเลย เมื่อได้ตัวเลขตัวที่บวกกันออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาไปหารด้วย หกสิบ นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าอันนี้ ห้าสิบเจ็ด อันนี้ สาม รวมทั้งหมด หกสิบ นะครับ หาค่าเฉลี่ยก็คือหาร หกสิบ ครับ เราก็จะได้ฐานค่าจ้างแล้วนะครับ ฐานค่าจ้างก็จะมา เดี๋ยวบอกที่มาที่ไปก่อน อันนี้บวกกัน แล้วหารด้วย หกสิบ นะครับ หารด้วย หกสิบ ก็จะ ได้เท่ากับ หนึ่ง สี่ สี่ อ่า เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึงนะครับ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ นี่คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาคูณด้วย เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จัดการเลยครับ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ศูนย์ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบเก้า แล้วกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะได้บำนาญเดือนละ สี่สองศูนย์สองจุดหนึ่ง นะครับ สี่สองศูนย์สองจุดหนึ่ง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคำถามที่ท่านถามกันเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ถาม แล้วให้ข้อมูลครบถ้วนแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ง่ายมากสำหรับการคิดคำนวณนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังถามไม่ตรง อาจจะมีรอบแก้ตัวในรอบต่อๆไปนะครับ ถ้ามีการจะให้ข้อมูลจะถามเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณบำนาญ อาจจะไม่ได้ถามโดยตรงในคลิปแบบนี้ อาจจะไปคอมเมนต์ถามในคลิปอื่นๆ ขอให้ท่านเนี่ยให้ข้อมูล เหมือนกับสองท่านที่ให้มาเนี่ยนะครับ ก็จะง่ายต่อการคำนวณไม่ต้องไปสอบถามกันอีก บางทีถามกันไปถามกันมา สุดท้าย ผมก็หาไม่เจอนะครับ ว่าตอนนี้ผมตอบใครไปแล้วบ้าง เพราะว่าพอผมตอบแล้วผมย้อนกลับออกมาแล้วไปตอบท่านอื่นนะครับ รอจนกว่าท่านจะตอบโต้มา คำถามนั้นมันก็ถูกซ่อนอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้น เอาเป็นแบบว่าให้ข้อมูลครบตอบครั้งเดียวแล้วจบแบบนี้เลยง่ายที่สุดครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ครับ กดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องนะครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปและการตอบคำถามในครั้งต่อไปครับสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ